โอเคเลยนะลูกกลิ้งใช้ประโยชน์ได้แล้วนี่นะ มีความสุขแล้วเนี่ยผมเห็นละโอ้ยวันนี้ตกลงอีกสักกี่ชั่วโมงเสร็จเนี่ย ก่อนเที่ยงคืนเสร็จเนาะ แต่ยังไง น่าจะเรียบร้อย เป็นไงมิ้น เหนื่อยป่ะ ง่วงนิดนึงเดี๋ยวหายง่วงเสร็จละพรุ่งนี้ โอเคแล้วเราได้ตามที่เราทำงานแล้วเนี่ยสเก็ตแล้ว แจ๋วเลย อันนี้เน้นใช่ไหมครับ ลายผ้าเน้น ตรงส่วนนี้ยังไม่ได้ขึ้น ยอดเจดีย์ หิวก็นี่เนี่ยมีเสบียงอยู่ แต่อยู่รอดอยู่แล้วเนาะไม่มีสลบกันสักคนดีแล้ว นี่คุณไล่น้ำหนักผมเห็นตั้งนานแล้วมันจะแห้งหรือเปล่าเนี่ยมันสีหนาเนี่ย โอเคอะสวยดีเพียงแต่ว่ามันเป็นห่วงว่ามันใช้เวลาตรงนี้นานมากเลย แต่ก็อยากให้ดีที่สุดเนาะ แล้วทางดรออิ่งด้านโน้นยังไม่มีใครเริ่ม ภูเขาลองรอนี่เสร็จก่อน ต้องรอช้าง นี่เสื้อเปื้อนหมดแล้ว <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงมันเป็นธรรมดาโอ้โหลุยภาพตั้ง30 เมตรเนี่ยจะให้มันเสื้อใหม่ได้ไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแถมมีอีก เยอะเลย <laughs> งั้นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เช้าไม่รู้ละเสร็จไม่เสร็จพรุ่งนี้เช้า6 โมงผมมาเยี่ยมอีกที ไม่เสร็จก็ทำไงได้ต้องทำให้เสร็จละ เป็นภารกิจแล้วนี่ไม่เสร็จไม่ให้กลับ
โอ้ยเอาละครับ อาจารย์พูดขนาดนี้ ยังไงก็ต้องเสร็จจริงไหมล่ะครับคุณผู้ชม ต้องเอาใจช่วย และก็รอลุ้นกันดูว่า เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร อ่อนล้า เหน็ดเหนื่อย แต่ไม่ท้อถอย ภารกิจสุดโหดครั้งนี้ น้องๆจะทำเสร็จทันไหม ไปฟังความรู้สึกของน้องๆกันครับ
ตอนนี้ล้าสุดๆเลยครับ เดินจะลุกไม่ไหวแล้ว ยืนมาก็ จะเกือบ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ครบ24แล้ว ไม่ได้นั่งไม่ได้อะไรก้มๆเงยๆทาสี ปัญหาหนักที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นแมลงกับความเหนื่อย ความเพลีย เพราะงานนี้ทำให้เกิดเพลียมากยิ่งกว่างานอื่นๆเท่าที่เคยทำมา
ตี 4แล้วจ้า เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ นิดเดียว
90% แล้วใกล้แล้ว ช่วงแรกก็เมื่อยๆแต่ว่า ได้นั่งพักอย่างน้อยมันก็หาย ก็มีกาแฟซอย ก็พออยู่ได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็เริ่ม เหนื่อยล้าเพราะว่า ไม่ได้นอนแล้วงานมันก็ค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมาก ก็น่าจะเสร็จทันแต่ว่า หลังชีวิตหลังจากนี้เป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที
ทุกคนจะทำงานกันแบบ น่าประทับใจมากคือยิ่งดึกทุกคนจะ คือพยายามทำให้มันเสร็จสมบูรณ์เร็วๆ
ตอนนี้ง่วงนอนมากแล้ว ก็ แอบงีบไปแล้วด้วย
สู้ไหม
ก็น่าหายเพลียสักพักนึงก็เดี๋ยวกลับมาช่วยเพื่อนต่อ
เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ครับ
กราบเรียนท่านประธานนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านกรุณาสละเวลา กลุ่มศิลปินนะครับมีความตั้งใจอย่างสูงมากที่อยากจะทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้เราระดมสมองระดมปัญญาของศิลปิน10 คนนี้พร้อมจิตใจที่จะเสียสละไม่ต้องแข่งขันนะฮะ แล้วผลที่สุดก็ ระดมสภากำลังทั้งหมดใช้เวลาแค่12 ชั่วโมงนะครับทำภารกิจชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีในกลุ่มศิลปินและเป็นครั้งแรกของการทำกิจกรรมบนท้องถนนกับชุมชนนะครับ
ท่านอาจารย์วินัยและน้องๆทำการมอบผลงานชิ้นเยี่ยมนี้ให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ในกรณีของการให้คะแนนนี่นะปกติเนี่ยศิลปินเนี่ยจะแสดงความสามารถความเด่นเฉพาะตัวความทักษะสูงเฉพาะตัวถ้าเราให้ subject เขา ที่เรียกว่าถนัดเนี่ยศิลปินคนนั้นจะได้แต่กรณีภารกิจที่ 11เนี่ยเป็นกรณีที่เราตั้งเป้าหมายให้อยากเขาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นพยายามที่จะให้เขา เปิดประเด็นแรกสรุปสมองสรุปปัญญาสรุปประสบการณ์ที่จะขมวดเป็นงานศิลปะของแต่ละคนก่อนแล้วทีนี้ให้เขายอมรับว่า ภารกิจนี้มันเวลามันน้อยเขาต้องมองเห็นว่าโครงสร้างแค่ระยะสั้นๆนี้ ใครที่สามารถทำได้ดีกว่าให้เขายอมรับและลงคะแนนให้เป็นผู้นำอะไรก็ช่างเนี่ยภาพขนาดใหญ่ภารกิจในระยะเวลาสั้นต้องพึ่งพาอาศัยกันเพราะฉะนั้นงานนี้เป็นทีมครับผมจะให้คะแนนเท่ากันหมดนะครับแล้วผลที่ออกมาเป็นความสุขเป็นภาพลักษณ์ของเมืองน่านที่สมบูรณ์ผมให้เต็มทั้งหมดเลยครับ
สำหรับภารกิจเพื่อสังคมในวันนี้ อาจารย์เลยให้คะแนนทุกคนเท่ากันครับ ฉะนั้นในหนุ่มก็ยังจะคงครองตำแหน่งอันดับหนึ่งต่อไป เหลืออีกเพียงหนึ่งภารกิจสุดท้ายเท่านั้นตำแหน่งผู้ชนะที่จะคว้าเงินรางวัล 100,000 บาท ใครใน 10 คนนี้จะเป็นคนคว้าไปครอง ต้องติดตามกันนะครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ภารกิจครั้งนี้สำเร็จราบรื่นไปอย่างที่หวังไว้ทุกประการ
มันก็เป็น ความ มันได้อีกรูปแบบหนึ่ง ในการทำงานร่วมกัน
มีเวลาไม่นอน
ที่อยู่กับสอนใช่ไหม
ใช่ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ทำภารกิจแล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจมากมาย บางคนก็มายืนยิ้มนี่ไงศิลปินละอ่อนดีใจมากที่ใช้คำว่าละอ่อน เพราะว่าตัวเองจะไม่ละอ่อนแล้ว นานๆที แต่ว่าก็เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ ก็ดีใจที่มีคนเห็นคุณค่า
มันก็เป็นเหมือนกำลังใจให้เราอะ เดินไปในทางนี้ต่อไปอะค่ะ
จ้ะ
ก็เบิ้งจากรอยยิ้มก็ รู้สึกว่าดีใจครับ
รู้สึกว่าดีใจครับที่ว่า ท่านผู้ว่าแล้วก็หมู่บ้านใน จังหวัดน่านครับเปิ่นยกย่องว่าเป็นศิลปิน ว่าที่ศิลปินรุ่นเยาว์ครับผมรู้สึกว่าภูมิใจครับ
คงไม่เกินเลยไปนักถ้าเขาจะมองเราอย่างนั้นเพราะว่า เราก็อยากที่จะเป็นศิลปิน นั่นแหละ10 คนก็อยากให้เป็นศิลปินเร็วๆทั้ง10 คน
คนเรียนศิลปะทุกคนก็ต้องอยากเป็นอยู่แล้วศิลปิน แต่มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆมันต้องแบบทำงานอย่างหนักแล้วก็งานต้องดีอย่างเช่นอาจารย์ที่เรามาทำภารกิจทุกท่านก็ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทางด้านเกี่ยวกับศิลปะมาอย่างมากมายนะ แล้วพวกเรา10 คนตรงนี้ก็คงจะต้องพยายามกันต่อไปฮะ แล้วก็คงจะ10 คนนี้ก็คงจะ มีอนาคตที่ ได้เป็นศิลปิน รุ่นใหญ่ๆต่อไปในอนาคตนะครับ
การเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งศิลปะครั้งใหม่กำลังดำเนินต่อไป งานนี้ต้องติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ
งาน Surrealist ได้ปลดแอกพันธนาการของ ความจำเจของงานศิลปะ ที่อยู่ในกรอบ มันมาจาก ความลึกๆที่อัดอั้นอยู่ในหัวใจออกมาเป็นงาน ซึ่งเป็นการถ่ายทอดที่ค่อนข้างลำบากแล้วก็ ใช้ทักษะฝีมือสูง